มาเรียกก็ได้ เพราะยิ่งมีก็ยิ่งมากเรื่อง ดังที่ต้องอธิบายยืดยาวอยู่ในขณะนี้นี่ไงล่ะ ก็เพราะเขาได้ตั้งมันมากชื่อมากบัญญัติมากภาษามาแล้วนั่นเอง ข้อสำคัญให้เราเข้าใจกุศลและอกุศลให้แท้ให้จริง และเข้าใจสภาวะการหยุดการวาง ไม่ยึดไม่ติดในกุศลและอกุศลให้ได้ชัดๆเจนๆ แล้วก็ใช้ปัญญารู้อนุโลมปฏิโลมเลือกอยู่ เลือกทำแต่ส่วนที่เป็นกุศลตามกาลเทศะให้เป็นสัมมา ให้เป็นมัชฌิมาในโลกเท่านั้น ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่ง่ายสุดดีสุดแล้ว ขอให้ใช้ปัญญาเพ่งรู้เพิ่มรู้ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆก็แล้วกัน และถ้ามีคุณลักษณะแบบใดอย่างไหนมากมาย มีปริมาณเพิ่มขึ้นก็เรียกว่า อัปปมานาภาพรหม ซึ่งหมายความว่ามีประมาณมาก อาจจะมีมากจนนับไม่ได้ มากจนไม่มีขอบเขตนั่นแหละเป็นที่สุด หมายความว่าจะมากไปเท่าใดเท่าใดก็ได้ไม่กำหนด ผู้มากเท่าใดก็เป็นอัปปมานาภาเท่านั้น โดยนัยเดียวกันกับปริตตาภา เป็นแต่ว่าปริตตาภานั้นหมายเอาความน้อย อัปปมานาภานั้นหมายเอาความมาก ซึ่งแล้วแต่จะมากจะน้อยในแบบนั้นๆแง่นั้นๆ เช่น จิตวิญญาณของใครยังติดยึดความสนุกรื่นเริงมาก แต่ยังรักชอบความสงบความเฉยน้อย ก็เป็นพรหมอัปปมานาภาในแบบขิทธาปโทสิกะ แต่เป็นพรหมปริตตาภาในแบบสันตุสะ และก็อยู่ในจิตวิญญาณของบุคคลคนเดียวกันนั่นเอง เป็นแต่ว่ามีการแยกแยะแง่เชิงของจิตวิญญาณให้มันละเอียดลึกซึ้งมากยิ่งๆเข้าไปเท่านั้นแหละ อาภัสราพรหม เป็นชื่อพรหมชั้นที่สามในชุดนี้หมู่นี้ คือ ปริตตาภา อัปปมานาภา อาภัสรา หรือเป็นชื่อลำดับที่หกของพรหมทั้งหมดที่ไล่เรียงลำดับมาแล้ว ก็เหมือนเหมือนกันนั่นเองกับมหาพรหม คือใหญ่ยิ่ง เป็นแต่ว่าอาภัสรานั้นหมายความว่ามีมาก มีจริง มีคุณภาพยิ่งขึ้น จนเรืองรองส่องแสงล้นพ้น ออกนอกตนนอกตัวนอกร่างนอกกาย ประดุจเปล่งรัศมีออกมารอบๆกายเลยทีเดียว ซึ่งก็ไม่ใช่ของแปลกอะไร หรือเป็นเรื่องยากอะไรที่จะเข้าใจไม่ได้ ผู้ใดมีคุณลักษณะอะไรในตนมากมายจนล้นออกนอกตนนอกตัวประดุจเป็นรังสีเป็นรัศมีฉายออกมาให้คนเห็นได้ ที่เราเรียกในภาษาไทยชัดๆว่าราศีนั่นเอง อันมาจากรากศัพท์บาลีคำว่า ราสิ สันสกฤตว่า ราสิ ซึ่งแปลว่ากอง ก้อน กลุ่ม ฝูง หมู่ พวก ประชุมกัน หรือรวมกันเข้ามีมากจนเห็นชัด ลักษณะเช่นนี้แหละเรียกว่า อาภัสราพรหม เช่น รัศมีแห่งความเป็นผู้มีความทุกข์แสดงออกในบางคน ราศีแห่งความเป็นผู้มีสุขที่เปล่งออกจากบางคน หรือแม้ทางโลกโลก เขาก็พูดกันเช่นว่า ราศีแห่งความเป็นใหญ่ เป็นโต ราศีแห่งความเป็นเศรษฐี ราศีแห่งความเป็นคุณนายคุณหญิง ดังนั้น รัศมีแห่งความเป็นผู้มีเมตตา ราศีแห่งความเป็นผู้มีภูมิรู้ ราศีแห่งความเป็นผู้มีความสงบไปยานใหญ่ก็ย่อมเห็นได้ รับสัมผัสได้ รู้ได้โดยญาณปัญญาอย่างแท้จริง ผู้มีตาเก่ง ตาปัญญา ตาพุทธ ก็ย่อมเห็นความเป็นพรหมนี้ได้ ผู้มีตาทิพย์เห็นถึงจิตภายในได้ด้วย ก็เก่งรอบทั้งนอกในดังนี้เป็นต้น ต้องพยายามเห็นทั้งนอกทั้งในให้ครบให้ชัด มันจึงจะเข้าใจคนผู้นั้นๆได้ไม่พลาด พรหมอีกสามชื่อในชุดที่สามนี้คือ ปริตตาสุภาพรหม อัปปมานาสุภาพรหม สุภกิณหาพรหม ก็แทบจะไม่ต้องอธิบายก็ได้ ยิ่งมีผู้เข้าใจในสภาพหมุนรอบเชิงซ้อน ปริวัติสามแล้วยิ่งง่ายมาก ชุดที่สามนี้ก็เทียบได้หรือเรียกได้ว่าเป็นหมู่ที่ใหญ่เพิ่มขึ้น มากยิ่งน้อยยิ่งขึ้น สูงยอดขึ้น ต่ำโคนรากลงยิ่งยิ่งไปอีก มีความเป็นสภาพผลที่สกัดของชุดที่หนึ่งและชุดที่สอง เป็นความยิ่ง เป็นความเด่นความชัดสำหรับผู้ยิ่งเกิดญาณ แต่ยิ่งเป็นความสุขุมลึกล้ำยิ่งยากรู้สำหรับผู้ยังตามไม่ถึงนั่นเอง ก็เหมือนมหาพรหมกำหนดเรียกผู้มีคุณลักษณะและปริมาณใหญ่ยิ่งในพรหมที่หนึ่งกับพรหมที่สอง ส่วนชุดที่สามก็กำหนดเรียกผู้ที่มีคุณลักษณะและปริมาณใหญ่ยิ่งมากยิ่งน้อยยิ่งดียิ่ง ยิ่งรู้ยากขึ้นในชุดที่หนึ่งกับชุดที่สอง มันเป็นปฏิภาคทวีขึ้นโดยนับกันทั้งชุดนั่นเอง และมีข้อแม้กำกับชัดลงไปว่าต้องดีขึ้นคือสุภา คำนี้เป็นคำกำกับบอกแจ้งหรือหมายความว่าต้องดียิ่งขึ้นหรือจัดยิ่งขึ้นลึกล้ำยิ่งขึ้นก็ได้ ในตัวมันเอง ปริตาสุภาก็หมายความว่าแม้มีประมาณน้อยก็เป็นคุณงามความดีนั่นแหละมีเพิ่มขึ้นจริงขึ้นมา โดยมีคำว่าสุภะเพิ่มขึ้นมาในคำว่าปริตาเป็นปริตาสุภา อัปปมานาสุภาก็โดยในเดียวกันแต่หมายความว่ามีปริมาณแห่งคุณงามความดีมากมายจนไม่มีขอบเขตยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเท่านั้นเอง ส่วนสุภกิณหาพรหมนั้นก็เป็นผู้มีคุณงามความดีมากมายจนไม่มีประมาณอย่างแท้จริงนั่นแหละมีกันจนเต็มรูปจนเห็นได้ชัดไม่ใช่แค่แสงรัศมีเรืองรองกันล่ะแต่เห็นได้ชัดรู้ได้ทั่วทั่วเป็นผู้มีสุภะคือความดีงามแท้ๆเป็นความเห็นได้รู้ชัดๆตัดเด่นออกมาเลยประหนึ่งคนจนๆอยู่แท้ๆวันนี้พอพรุ่งนี้กลายเป็นคนร่ำรวยผิดไปจนกระทั่งเห็นได้ชัด เช่นนี้เรียกว่าสุภะสุภาหรือเรียกว่าได้รับสิ่งดีอย่างแรงเหมือนคนได้ลาภเลยทำให้เป็นคนรวยแบบนี้ในภาษาไทยก็เรียกว่าโชคคือดีอย่างแรง สุภะแปลว่างามดีโชคนี่คือความหมายของสุภะในที่นี้ ทว่าถ้าจิตวิญญาณของผู้นี้ยังยึดมั่นถือมั่นยังลุ่มหลงยังเสพยังติดไม่รู้เท่ารู้ทันในความใหญ่ความดีงามความสูงความยิ่งใดๆนั้นมันก็ยังเป็นโลกเป็นอัตตาเป็นสมมุติสัจจะผู้ทรงฤทธิ์มายาที่แสนสวยซ้อนซ้ำตามเล่นงานอยู่อย่างร้ายและเป็นได้ง่ายๆด้วย นั่นคือผลเสียคือข้อผิดข้อบกพร่องของพรหมชั้นนี้ นี้เป็นสภาพของกินหาที่คู่มากับคำว่าสุภะของพรหมสุภกิณหา พอพูดกันถึงผลเสียหรือข้อผิดข้อบกพร่องของความดีความสูงส่งชั้นนี้ขึ้นมาแล้วนี้ มันก็ง่ายๆตื้นๆพูดปุ๊บใครๆก็เข้าใจได้ปั๊บง่ายๆแล้วนี่ในเหลี่ยมโลกจะรู้สึกง่ายเข้าใจง่ายเห็นง่ายเรื่องไม่ยากเลยแต่ในเหลี่ยมแห่งธรรมะหรือในเหลี่ยมแห่งความเป็นจริง มันสุขุมลุ่มลึกซ่อนซ้อนเบาบางธุลีละอองหรือเป็นมายาแสนกลสนิทเนียนยากแก่การรู้ตัวในเจ้าตัวอย่างเหลือจะกล่าวทีเดียว ลองพูดถึงข้อเสียจุดบกพร่องที่จะต้องแก้ของพรหมชั้นนี้อันคือสภาพของกินอาหารนั่นเองนี้อีกทีดูสินั่นคือเมื่อทำคุณงามความดีได้แล้วออกมากมายก็จะต้องทำใจวางในความดีความเป็นคุณงามนั้นๆของตนเสีย จะต้องไม่ลุ่มหลงจะต้องไม่ยึดถือเป็นตัวเป็นตนหรือเป็นของตนจะต้องไม่เสพไม่ติดคุณงามความดีของตนนั้นๆดังนี้ มันไม่เห็นจะยากเย็นอะไรจริงไหม ก็วางเสียก็อย่าหลงอย่าเสพติดมันเสียก็สิ้นเรื่องเหมือนเหมือนกับตัวอย่างเช่นคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละที่ทำตนให้เจริญให้ใหญ่ให้โตได้แล้วแต่ก็ยิ่งหลงยึดในความใหญ่ความโตอยู่นั่นแล้วขี้เบ่งขี้แอ๊กหลงแบกความใหญ่หลงอำนาจวางศักดิ์ศรีแห่งความใหญ่ความโตไม่ลงนี่คือจุดเสียกินอาหาที่ตรงข้ามแห่งความดีสุภะจุดนี้ คนใหญ่คนโตที่ว่านี้เขาก็เชื่อแน่ว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะไร และเขาก็คิดว่าเขาได้วางจุดเสียนี้แล้ว ไม่หลงไหลข้อบกพร่องนี้กันทุกคนจริงๆเหมือนกัน สายตาตื้นๆก็มองออกว่ารู้ง่าย และจะรู้สึกว่าไม่เห็นยากอะไรเลยจริงๆ แต่โดยสัจจะนั้นยากยิ่งเหลือแสนละจะบอกให้ ยากทั้งที่จะรู้ตัว และยากทั้งที่จะทำให้ดับตัวเลว ฆ่าตัวไม่ดีนั้นๆให้สูญสิ้นซากเชื้อจริงๆ ในทางธรรม โดยเฉพาะโลกุตระชั้นสูงๆแล้ว ยิ่งมีคุณงามความดีมากมาย ก็ยิ่งจะต้องไม่หลงตน ไม่ยึดมั่นถือมั่นให้ได้ยิ่งๆเท่านั้นเท่านั้น ดังนั้น ถ้ายังหลงตนยึดมั่นถือมั่น ก็ยังเลว ถือว่ายิ่งเลว ยิ่งต่ำซ้ำซ้อนขึ้นไปเสียอีกด้วย ยิ่งพยองในคุณงามความดีมากเท่าใด หลงหยิ่ง หลงแม้เผลอเห่อเหิมภาคภูมิอยู่เท่าใดเท่าใด ก็ยิ่งเป็นความเลวความต่ำมากเท่านั้นเท่านั้น เพราะมันยังไม่เอนเข้าสู่สุญญตา ยังเป็นเพียงละโลกฝ่ายซ้าย แต่ย้ายมายึดโลกฝ่ายขวา หรือเอาให้แน่ๆก็คือ หอบแน่นทั้งโลกฝ่ายซ้าย แล้วยังแถมเก่งกาจข้ามไปคว้าเอาโลกฝ่ายขวามาหอบแน่นเข้าให้อีก กล่าวคือ สภาวะความยึดความวาง ก็ยังเรียนรู้ไม่ออก ยังได้แต่ยึด ที่เขาว่าวางๆนั้นเป็นอย่างไร มีสภาวะอย่างไร ก็จับยังไม่ติด ทำให้แก่ตนไม่เป็นเลย แล้วยิ่งไปสร้างความใหญ่ ความโต ความเด่น ความดี แถมเข้ามายึดเพิ่ม มันก็ยิ่งจะต้องยินดีหนัก ก็ยิ่งจะถมหนักทับตนเข้าไปอีกนั่นเอง จึงไม่ได้ชื่อว่าพ้นโลกเลย แต่จะแบกโลกแน่นเข้าไปอีกด้วยซ้ำ ต้องพยายามทำความเข้าใจให้ดีๆ ถ้าแม้นยังเอาจิตไปยึดถือผูกพันหลงไหลอยู่ในสมมุติสัจจะนั้นๆอยู่ ก็ชื่อว่าเป็นความมืด ความไม่สว่างไสวในอนัตตาธรรมที่แท้ มันยังเป็นความชั่วความดำอยู่อันเรียกว่ากินหา กินหา แปลว่า ดำ ชั่ว เลว มืด ตรงกันข้ามกับสุภะหรือสุกกะนั่นเอง ในขณะนี้เรากำลังพูดกันถึงพรหม ถึงสภาพจิตวิญญาณที่เรียกว่าสุภกิณหาพรหม ซึ่งก็เป็นเรื่องของคนผู้หลงยึดมั่นสภาวะจิตอย่างนี้อย่างนี้ เป็นเรื่องของคนผู้ที่มีชีวิตปกติลืมตา หาใช่ผู้ประพฤติฌานหลับตา และหาใช่สภาพอัตภาพ อัตตาที่เป็นลิเกละครในหัวใจของคนจำพวกหนึ่งไม่ ผู้ยึดมั่นถือมั่นจิตหรือวิญญาณของตนที่ไปหลงภพหลงชาติ หลงแดนแห่งความดีความงาม โดยก่อแต่ธรรมารมณ์แห่งความดีงามนี้ให้แก่ตน แล้วก็หลงกอดหลงเกาะแน่น ยึดมั่นเอาเป็นเอาตายอยู่ในระดับความเป็นพรหมอย่างนี้ ก็เรียกว่าเป็นสุภกิณหาพรหม คือเรียกว่าดีทางโลกเยี่ยม แต่ยังเลวยอดทางโลกุตระเหมือนกัน เพราะผู้ที่ไม่แจ้งในอนิจจังอนัตตาจริงๆนั้น ยิ่งได้ยิ่งมีคุณงามความดีมากเท่าใด ก็ยิ่งหลงไหล ยึดมั่น ภาคภูมิ เหนียวแน่น ยิ่งเท่านั้นเท่านั้น ทางโลกเรียกว่าเห่อเหิม หรือเมายศบ้าอำนาจวาสนา เป็นเรื่องสำคัญมากในสังคมมนุษย์ ถ้าผู้มีศักดิ์ศรีมีอำนาจ มีความเจริญยิ่งใหญ่ในทางโลก ไม่มีสารธรรมดังกล่าวนี้ในหัวใจแท้ สังคมมนุษย์ก็เสื่อมต่ำทุกข์ยาก และโลกแทบทุกสังคมทุกวันนี้มันทุกข์ยากก็เพราะความไม่รู้จักสารธรรมดังกล่าวนี้ และไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้ฝึกตนสร้างภูมิโลกุตตรธรรมแท้ๆนี้ให้แก่ตนกันจริงๆนั่นเอง จึงไม่มีหลักประกันที่มั่นใจอะไรได้เลย ที่โลกจะสันติสุขได้อย่างแท้จริง สังคมมนุษย์ก็คงจะถูกเอาเปรียบอยู่ จะได้รับความเสียสละก็เพียงเศษกาก หรือเป็นเพียงฉากละครฉากแล้วฉากเล่า เพื่อแลกมาซึ่งโลกธรรมให้ยิ่งยิ่งขึ้น หากตราบใดมนุษย์ไม่มุ่งมั่นฝึกตนสนใจในโลกุตตรธรรม นำเอาสภาวะแห่งเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขามามีจริงเป็นแท้ในมนุษย์ให้ได้แล้ว สันติสุข สันติภาพ อิสระ เสรีภาพในโลกมนุษย์ ก็จะมีแต่เพียงภาษากล่าวขาน และจะเป็นนิทานตลกของมนุษย์ในอนาคตอย่างจริงยิ่งกว่าจริงที่สุด มันเป็นความยากอย่างลึกซึ้งสำหรับผู้แยกโลกแยกธรรมไม่ออก หรือแยกโลกิยะแยกโลกุตระไม่ออก ดังนั้นจึงมีสุภกิณหาพรหมมากมายเหลือเกินในคนชั้นผู้ใหญ่ ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เจริญ ผู้สูงส่ง ผู้สูงศักดิ์ ผู้ร่ำรวย หรือผู้มหาศาลในทางใดก็ตาม พระพรหมในคนเป็นๆธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แหละ ที่ควรเรียนควรรู้จัก และมีมากมายก่ายกองให้พิสูจน์ให้รู้จักให้เห็น ก็ขอให้พยายามเห็นเสียบ้าง อย่าไปหลงพระพรหมตามนิทาน พระพรหมหลอกกินเครื่องเซ่นให้มากนัก และที่สำคัญที่สุดก็คือ พระพรหมในตัวเราอันเป็นจิตเป็นวิญญาณของเราเองนั่นแหละ ควรเรียนให้รู้ดูให้แจ้ง แล้วดับความเป็นพระพรหมลงเสียให้ถูกต้อง สร้างความเป็นพระพรหมให้ได้ตามระบบโลกุตตรธรรมจริงๆ มันเป็นเรื่องของความลุ่มลึกของจิต และจะเป็นความเร้นลับโดยแท้สำหรับผู้ไม่มีญาณปัญญา อันสามารถแทงทะลุเข้าไปจนเห็นกินหาพรหม ความยึดอันดำมืดแห่งจิตของตนเอง ในความแท้จริง ผู้ใดรู้แจ้งและแทงทะลุจิตตนได้ เห็นไฟฟ้าแท้ๆ ราคีชัดๆของตนจริง ย่อมจะรีบล้างรีบทำความสะอาด ทำการวางให้แก่ตนเป็นไปโดยธรรมอย่างดีที่สุดสูงสุดทันทีแต่เพียงอย่างเดียว จะไม่หยิ่งพยอง มานะสังโยชน์จะเสื่อมคลาย หลุดลุ่ยลงง่ายดายจริงๆ